นมัสการจ้าปู่
เจริญพรเซียนซองบุญนำโชค
จ้า ปู่เฮ็ดหยังอยู่จ้าว่างบ่จ้า
ว่างทาอยู่นี่นะ
โอ้ยน้อคือคักคือแน่แท้ปู่งวดนี่
ว่าย ล้อมมึงกันแล้วปวด
<laughs> อืม
เอาอยู่อีดีเลขดับสองตัวมันน่าลงทุนนะ
จ้า แม่นจ้ะปู่
อ่า นะครับแยกบนแยกล่างสู่สัญจรเมืองหันบนเป็นบนแม่นอีดีล่างบ่เขาจักตัวล่าง
จ้า อืม
แต่ว่ามางวดนี้ก็เลย เอาเป็น สูตรเดียวมัดร่วมบนล่างยกบัตรปรับได้มันปรับ ปรับขึ้นสู่สภาพปกติ
โอ้จ้าจ้า
มัดร่วม
เป็นชุดรวมเนาะ
มัด แมน
จ้า
แต่ว่า เน้นบน
อื
เน้นหนักบน
ม
เป็นทั้งบนล่างแต่เน้นหนักบน
จ้า
สองตัวมาตัว
จ้าปู่
หนึ่งกับห้า
งวดนี้เด่นวิ่งไปที่หนึ่งกับห้าค่ะ
อ่า เลขสามตัวมีห้าศูนย์หก
ห้าศูนย์หก
อืมหนึ่งอ่าแล้วก็ห้าหนึ่งหก
แล้วก็ห้าหนึ่งหกค่ะ
ตัดสองตัวไปกับบนล่างมัดรวมแต่เน้นบนก็คือ ห้าศูนย์
จับคู่มีห้าศูนย์
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าหก
ห้าหก
หนึ่งหก
หนึ่งหก
ลงก่อนล็อกประตูบ่ให้มันหัวออกได้ห้าสองกันไว้
อืม กันไปที่ห้าสองค่ะ
ห้าห้าสองเป็นตัวกัน เลขบนหนาลงทุน งวดนี้ ศูนย์สี่สี่ศูนย์
เลขที่ไม่มาด้วยกันนะคะ
เลขไม่น่าลงทุน
ค่ะ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ค่ะ
อืม บนล่าง ตรงกับบ่มาน้ำกัน
จ้าปู่
เสียดายเสียดายตังค์
อืม เอาอยู่มาหลายงวดแล้วเนาะปู่เนาะ
อ่ากติว่าแบบนี้ไปจนมันเอาบ่อยู่พุ่นล่ะมันเอาอยู่กติว่าแบบนี้ไป
จ้าจ้า จ้า
บางงวดเนี่ยคือเลขดังเนี่ย
แม่นจ้าปู่
แต่ว่ามันก็ขัดบ่ได้เพราะว่าต้องว่าตามสูตร หลายคน ส่งไลน์มาหา ซื้อตัวตรงบ่ซื้อตัวกลับเจ็ดตรง
จ้า
พวกบางคน แต่ว่าเขาอันก็เลยบ่ซื้อ
อืมซื้อเลขต้องกลับดิปู่ซื้อเลขบ่กลับตับแตกที่เขาว่าน่ะ
แม่น อ่าแม่นแท้ เรา เราก็ว่าเขาอันโพดก็เลย ซื้อยากหลายก็เลยบ่ซื้อก็เลยบ่ได้จ่ายเงินก็ได้
อืมดวงไผดวงมันเนาะปู่เนาะ
ก็มีเด้ อืมจักสิเป็นประการใดดอก
จ้า
เป็นจังซั่นบัดผู้ลางคนก็ว่า สาธุเด้อ อันมันถูกงวดนี้สิทำบุญกับปู่อยู่
จ้า
มันเลขออกมาหนูบ่ได้ซื้อหนูลืม
<laughs> เป็นปกติจ้ะปู่
อ่าแล้วก็ซื้อตัวตัวตรงหนูบ่ได้กลับว่าซั่น
จ้า
เป็นจังซั่นเด้บัดนี้
อืม
โอ้ย เอาว่ากันไปงวดนี้ลองมึงดู
จ้า
เน้นเด้อบัดนี้เน้นเลย
จ้าปู่
เน้นไปเน้นหนักไปที่เลขห้า
อืมเลขวิ่งนะคะเน้นไปที่เลขห้าค่ะ
แม่นเน้นบนนี่หนักบน
เน้นหนักบน
อ่า
ค่ะ
เลขสามตัวนัก หางห้าศูนย์หก
เลขสามตัวเน้นไปที่ห้าศูนย์หกค่ะ
อ่าแล้วก็ศูนย์อ่าแล้วก็ห้าห้าศูนย์กับห้าหก
จับคู่เน้นไปที่ห้าศูนย์แล้วก็ห้าหกค่ะ
อ่า ทุกอย่างเป็นบนล่างมัดรวมตัวตรงตัวกลับแต่เน้นหนักบน
จ้า
อ่า ถ้ากัดเลขดับเอาอยู่เลขดับสิบขอเบาบ่ ต่างแต่ว่าเลขดับที่ขออนุญาตส่งให้แอดมินเบิ่งอยู่ตลอดทุกงวด
อืมจ้าปู่
สิบสิบคู่หรือสิบสองคู่ไปตับบนล่างนั่นล่ะ
โอ้เอาบ่ลองอันนี้บ่ปู่บ่ลองให้ เอฟ ซี พิจารณาบ่ปู่คือจังใดจ้า
ลองบ่มันเอาอยู่สามงวดก่อนเลย
จ้าปู่เอามาเลยจ้าแนวทางดีๆ เอฟ ซี มักดิปู่
เนาะของพ่อได้เป็นแนวทางเนาะ
แม่นจ้าประหยัดต้นทุนได้หลายจ้า
แต่ว่า แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าบ่ได้ห้ามซื้อแล้วก็สิอยู่หรือบ่อยู่บ่ทันรู้ผลบ่ทันประกาศเนาะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวเปิดเสียงเปิดเข้า มันจำมันจื้อบ่ได้มันหลายปูหลายหาง
จ้าปู่
อ้าวมันเลขดับเป็นทั้งตัวตรงตัวกลับบนล่าง
จ้าปู่
สามหนึ่ง
มีสามหนึ่งค่ะ
สามเก้า
สามเก้า
ห้าห้า
ห้าห้า
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
สี่แปด
สี่แปด
สี่สอง
สี่สอง
สองหก
สองหก
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่นี่มาจากใดมาจากเลขสองตัวบนาลงทุนนั่นล่ะเขามาใส่กัน
จ้าปู่
อ่าจักคู่แล้วนะนะ
สิบคู่ค่ะ
นั่นแหละไปกลับบนล่างเป็นเลขดับ
อืม
อ๋อคันว่าออกอากาศแล้วมันสิอยู่บ่ต้องเบิ่งต้องบุญต้องเบิ่งตัว
อันนี้ปู่เฮ็ดมาจากงวดละจ้ะ
ตั้งแต่กี้เคยเอาอยู่หกงวดติดต้องงวดที่เจ็ดมันมันเอาบ่อยู่ก็เลยเศร้าเฮ็ด
จ้าปู่ โอ
พอเศร้าเฮ็ดพอเศร้าเฮ็ดเราเริ่มมาเฮ็ดวางไว้ไว้โจจรซึ่งงวดนี้เป็นงวดที่ที่สี่สิอยู่บ่
้ อืมจ้าจ้าแสดงว่าเอาอยู่มาสามงวดติดแล้วเนาะปู่เนาะ
แม่น แม่นตั้งแต่เริ่มเฮ็ดขึ้นมาด้วยตัวเองในสถิติแล้วก็บ่นำออกคลิปทั้งใดบ่ออกสื่อทั้งใดเลขเกี่ยวกับเลขเลขดับเนี่ย
จ้า
ก็ได้ส่งให้แอดมินเนี่ยเบิ่งอยู่ตลอดดอก
อื
นะ
ม
มันมันก็เอาอยู่มาตลอดนะ
จ้าจ้า
แต่ว่างวดนี้สิ่งแน่นอนกับมันก็บ่แน่นอนสิ่งที่เฮาเห็นคักๆว่ามันจังไดมันก็เป็นไปได้อยู่เด้
แม่นอยู่ปู่
อืมแต่ว่าตามว่าตามตำราเนาะว่าตามสูตรเนาะ
จ้าจ้า
นี่ล่ะทั้งหมดทั้งมวลบาคลิปนี้เป็นคลิปแรกแต่ว่าคันฝันว่าจังใดสิสิสินำมาบอกสู่ฟังเลขฝันก็โอ้ยเอาบ่ถึงคิดบ่ออก
จ้า
ที่ว่าโมตายแล้วมาเขาฝันบอกลงให้โลกแหม
แม่นจ้ะปู่
อืมเกิดพ.ศ.เดียวกันเนาะสองห้าหนึ่งเก้าแหม
โอ้ยเนาะเฮ้อ <laughs> อ่าเฮาล่ะไปจับอันที่เพิ่นเว้าเนาะปู่เนาะ
เออสองไอ้สี่เจ็ดสองมันเรียกว่ากันมาเลยเนี่ยบอกลงให้โลกแต่ว่าคนเกิดพ.ศ.
จ้า
สิบเก้าอายุสิบเจ็ดมันก็หลายอย่างเนาะไปที่เป็นน้ำปอได้เป็นไงเนาะ
จ้าปู่
แล้วบัดนี้กันฟันว่าจังไดจังสิมาบอกสู่ฟังกันกันกะทิกะทิกันเบิ่งดีๆแล้วเกี่ยวกับความฝันเกี่ยวกับนิมิตก็ดี
จ้าจ้า
แต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับสูตรคำนวณนี่มั่นใจคือเก่าครับบ่มั่นใจก็อยู่บ่กล้านำมาออกสื่อดอก
แม่นอยู่จ้ะปู่
เพราะเป็นอย่างที่จังวางเสียจริงมันหลอดหามากหรอแม่
หืม
เอาคือว่าหลอดหาเอาชั้นจวนกับซ้ำหาแล้ว
แม่นอยู่จ้า <laughs> เอาอยู่เนาะขนาดสัญจรเนาะปู่เนาะ
เออ เอออ่าทำไกลหลอดหามาพุ่นแล้วเอาเอาชั้นจรอยู่ได้อะ
จ้าจ้า
เจ้าของบ่ซื้อซื่อๆได้ยามันบ่ออกก็เลยบ่ซื้อออกอีหลีเก้าเจ็ดนะ
เออ จ้าจ้า
เพราะว่าเคยเคยแล้วบัดนี้โอ้ยอันโตบ่ซื้อเองอันโตบ่หาใส่เองบ่ตับปากกินเองสิไปทาผู้อื่นส่งปลามาให้กินมันเป็นแม่นบ่
อ
ปากท้องไว้กับคนอื่นนั่นนี่อุปมานะ
ืม จ้าจ้าปู่
คันซื้อบาทใดก็บ่เข้าจักเที่ยคันว่าบ่เข้าปุ๊บก็บ่รู้ว่าจะซื้อซื้อนำจักเท่าใดจักคนก็บ่รู้
จ้า
แต่ที่แน่ๆนะมันสิส่งผลกระทบต่อความดัน
อืม
ต้นดันหรือว่าเขาเรียกว่าความน่าเชื่อถือ นั่นล่ะก็เลยเลือกเอาความน่าเชื่อถือดีๆกว่า
อืม
ย่อมย่อมที่สิบ่ซื้อเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนี่ย
จ้า
นั่นล่ะ ออกมาแม่นอีหลีโอ้บัดใดแท้รับที่คันบ่ซื้อแต่มันออก
<laughs> เอาเดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวหนูสิใส่เบอร์โทรปู่ลงไปนำเนาะหามีผู้ใดโชคได้หมานนำปู่
อ้าวอนุโมทนาขอบคุณหลายๆ
จ้า หาเพิ่นอยากเฮ็ดบุญนำเนาะปู่เนาะ
แม่นอยู่เป็นความคิดที่
จ้า
โอ้ขอบคุณอนุโมทนา ประกาศเฮาก็บ่ได้บังคับให้เนาะแม่นบ่
จ้าปู่แม่นจ้า
แต่ว่า เลขวิ่งนี่ มันก็มีเข้ามีหลุดทุกคนทุกเซียนนั่นนะ
จ้าแม่นจ้า
แต่ว่างวดแต่ว่างวดนี้ก็บ่ได้คิดย้านเลยมันจะขึ้นเวทีก็สิจักลองเบิ่งคือกันนี่
อืม
อ่าแต่ว่ามันแต่ว่ามันคัดเติบพอเจ้าของนั่นล่ะไป
จ้า
ก็บ่ได้หลงเจ้าของอิหยังมักจักเท่าใดดอก ก็ซ่อมเบิ่งเป็นหยังเลขห้าเนี่ยบอกบุญนำโชค อ่า เอามันหนักๆแล้วนำโชคบ่ได้เดินทางเส้นนี้แล้วเนาะ <laughs>
<laughs>
นำโชคบ่ได้ลงโชคเองมันเป็นมกผมมาเจออยู่ทางหลังบัดใดอ่ะ
จ้า
อ่าอ่า อ่าสุดท้ายนี่ก็สิขอฝากไว้เพียงเท่านี้ตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนี่มา ฝากมาก่อน ให้ผู้ทุกคนเอาไป เทียบเคียงเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งมักกะจัดขัดกะผ่าน อ่า มั่นใจแค่ใดเกินล้านเลขหนึ่งตัวหน่อย
จ้า
กันว่าตัวล้านเปอร์เซ็นต์แล้วนี่นาฬิกาเลยไหม ขอทุกคนจงโชคดีตลอดทั้ง แอดมินทั้งสองอ่าผู้ ยูทูบผู้นี้นั่นละให้มีสุขภาพแข็งแรงกันก็หนาเบิดทุกผู้ทุกคน เจริญพร
จ้า ปู่ขอขอบคุณปู่จ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ในมื้อนี้จ้า